สรุปข่าวประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระหว่างวันที่ สี่ ถึง ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ อาคารศึกษาทั่วไปสาขาวิทยาศาสตร์ มทรล้านนาเชียงใหม่ ได้จัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการทักษะสเต็มให้กับนักเรียนโรงเรียนส่วนบุญโญปถัมภ์ จังหวัดลำพูน โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับสเต็ม และใช้หลักการสเต็มในการแก้ไขปัญหาและนำไปประยุกต์ใช้ในทางวิทยาศาสตร์ เมื่อวันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สาขาวิทยาศาสตร์ มทรล้านนาน่าน ได้จัดกิจกรรมบริการวิชาการ โมดูลทางวิทยาศาสตร์ ให้กับครูและนักเรียนชั้นประถมศึกษาชั้นปีที่ หก โรงเรียนบ้านสบกอบ อำเภอเชียงกาญ จังหวัดน่าน โดยกิจกรรมประกอบด้วยการใช้กล้องจุลทรรศน์เพื่อเรียนรู้สิ่งมีชีวิตขนาดเล็ก และการเก็บตัวอย่างพืชด้วยวิธีทางวิทยาศาสตร์ โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์สวัสดิ์สายปาระ และนางสาวพิมพ์ชนกบางเมธ เป็นวิทยากรร่วม พร้อมนักศึกษาสาขาสัตวศาสตร์ ร่วมเป็นพี่เลี้ยงดูแลน้องๆตลอดกิจกรรม ระหว่างวันที่ หกถึงเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สาขาวิทยาศาสตร์ มทรล้านนาลำปาง ได้จัดอบรมเชิงปฏิบัติการ ก้าวข้ามขีดจำกัดแห่งเทคโนโลยี ให้แก่นักศึกษาวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีลำพูน ระดับชั้น ปวช ณ อาคารปฏิบัติการกลาง มทรล้านนาลำปาง โดยกิจกรรมมุ่งเสริมทักษะวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และความคิดสร้างสรรค์ เพื่อเตรียมความพร้อมสู่การเป็นนักนวัตกรรมรุ่นใหม่ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการเกษตรเชียงราย ได้จัดประชุมหารือความร่วมมือทางวิชาการ เพื่อจัดทำหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาเทคโนโลยีและนวัตกรรมเกษตรมูลค่าสูง ซึ่งมีแผนเปิดรับนักศึกษาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ โดยการประชุมได้รับเกียรติจากพลเอกสุทัศน์จารุมณี พร้อมด้วยคุณสุภาชัยเตชนันท์ และคณะทำงานร่วม ให้ข้อเสนอแนะและแนวทางความร่วมมือกับสถานประกอบการ โดยมุ่งสร้างบัณฑิตที่เป็นนักปฏิบัติ ผู้สร้างคุณค่าใหม่ให้กับภาคเกษตรยุคดิจิทัล เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการเกษตร มทรล้านนาตาก ได้จัดทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน สาขาพนักงานการใช้คอมพิวเตอร์กราฟิกระดับหนึ่ง ให้กับนักศึกษาชั้นปีสุดท้าย และบุคลากรภายใน ณ ห้องคอมพิวเตอร์ สาม อาคารเทคโนโลยีสารสนเทศ โดยทางคณะได้รับการรับรองให้เป็นศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานใน สี่ สาขาวิชา ได้แก่ กราฟิก ประมวลผลคำ ช่างซ่อมไมโครคอมพิวเตอร์ และผู้ประกอบอาหารไทยระดับหนึ่ง เพื่อเป็นสถานที่จัดทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หน่วยบ่มเพาะปัญญาประดิษฐ์มทรล้านนาน่าน ได้เข้าร่วมงาน Super เอ ไอ Engineer The Five National เอ ไอ Exhibition ภายใต้ธีม เอ ไอ Innovator เอ ไอ Engineer เอ ไอ Researcher ณ ลานชั้นหนึ่ง ห้างเซ็นทรัลพระรามเก้า กรุงเทพ ทีมนักศึกษาวิทยาการคอมพิวเตอร์ร่วมนำเสนอผลงานนวัตกรรม และรับโล่รางวัล เอ ไอ Innovator การนี้หน่วยบ่มเพาะรับประกาศเกียรติคุณในฐานะศูนย์ประสานงานเครือข่ายภูมิภาคและหน่วยบ่มเพาะ เอ ไอ ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการเกษตรมทรล้านนาเชียงราย ได้จัดโครงการศึกษาดูงานและเรียนรู้การสร้างมูลค่าผลผลิตทางการเกษตร Agri Product Value Creation เพื่อพัฒนาบุคลากรในการบูรณาการและออกแบบหลักสูตรเทคโนโลยีและนวัตกรรมการเกษตรมูลค่าสูง โดยผู้เข้าร่วมศึกษาเยี่ยมชมโรงงานกาแฟดอยช้าง ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรที่สูงเชียงราย และไร่กาแฟและเส้นทางท่องเที่ยววิถีชุมชนบ้านห้วยมะเกี๋ยง กิจกรรมครั้งนี้เสริมสร้างความรู้ด้านเกษตรสมัยใหม่และเกษตรยั่งยืน ผสานวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และภูมิปัญญาท้องถิ่น ช่วยพัฒนาบัณฑิตเป็นนักปฏิบัติ ผู้สร้างคุณค่าใหม่ให้ภาคการเกษตร และสร้างเครือข่ายความร่วมมือทางวิชาการระหว่างมหาวิทยาลัยกับภาคอุตสาหกรรม เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สาขาพืชศาสตร์มทรล้านนาน่าน ได้จัดงานประชุมวิชาการพืชศาสตร์ครั้งที่ สิบเอ็ด ณ ห้องบรรยาย สอง อาคารวิทยาบริการ โดยมีการบรรยายพิเศษจากเจ้าหน้าที่การยางพาราแห่งประเทศไทย เรื่องสถานการณ์การผลิตยางพาราในปัจจุบันและอนาคต พร้อมด้วยคุณณัฐนี จุติโรจน์ปกรณ์ บรรยายเรื่องการเตรียมความพร้อมสู่โลกการทำงานและบัณฑิตในอุดมคติของสถานประกอบการภาคเอกชน ก่อนปิดท้ายด้วยการนำเสนอผลงานของนักศึกษาสาขาพืชศาสตร์ ชั้นปีที่ สี่ สะท้อนถึงการบูรณาการความรู้ด้านวิชาการและการเตรียมความพร้อมสู่การทำงานจริง เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการเกษตร นำโดยคณบดีผู้ช่วยคณบดี หัวหน้าสาขาวิทยาศาสตร์ และผู้รับผิดชอบหลักสูตรเทคโนโลยีและนวัตกรรมการเกษตรมูลค่าสูง เข้าศึกษาดูงานและประชุมหารือ ความร่วมมือทางวิชาการร่วมกับสถานประกอบการภาคเกษตรในจังหวัดเชียงราย เพื่อหารือการส่งเสริมอัตลักษณ์ด้านการเกษตร การศึกษาดูงานและหารือแนวทางความร่วมมือกับตลาดล้านเมือง และบริษัท พี บี วันเดย์ ในเครือบุญรอดบริวเวอรี่ จำกัด เพื่อศึกษาแนวทางการบริหารจัดการผลผลิตทางการเกษตร นำมาบูรณาการและเชื่อมโยงกับการจัดการเรียนการสอนของหลักสูตรอย่างเป็นระบบ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการเกษตรมทรล้านนาตาก ได้จัดโครงการเตรียมความพร้อมด้านอาหารก่อนออกสหกิจศึกษา ให้กับนักศึกษาสาขาวิชาธุรกิจอาหารและโภชนาการ รวมถึงสาขาอุตสาหกรรมเกษตร โดยมีคุณสุรเชษฐ์ ดิเรกบุษราคม ถ่ายทอดความรู้และเทคนิคการปฏิบัติจริง เพื่อให้นักศึกษาเตรียมความพร้อมก่อนเข้าสหกิจศึกษา ระหว่างวันที่ สามสิบ ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีการเกษตร มทรล้านนาตาก ร่วมกับสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สี่สิบสาม ตาก ได้จัดโครงการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน สาขาผู้ประกอบอาหารไทยระดับหนึ่ง ณ ห้องปฏิบัติการสาขาอุตสาหกรรมเกษตร เพื่อให้นักศึกษาได้รับมาตรฐานวิชาชีพ และสามารถนำไปใช้ในการประกอบอาชีพได้ ขอแสดงความยินดีกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ชนวัฒน์ พุเพียงเลิศ สาขาวิทยาศาสตร์ มทรล้านนาเชียงใหม่ ในโอกาสที่ได้รับการแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งรองศาสตราจารย์ ในสาขาวิชาคณิตศาสตร์